พี่ตาหลิวเหรอ ลงมาจกแล้วพี่หมากไม่มีที่ตัดปูน
ไอ้ไข่มันบอกมันอยากเป็นดีเจอ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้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 
ว้า
มันเหมือนเราโดนอะไรสักอย่างเลย
ชะชะชะ
งานไม่ต้องทำแล้ว
ชะ งานไม่ทำลำอย่างเดียวอย่างนี้ ว่าแต่ที่นี่ติดคุกนานไหมครับเนี่ย
นานครับลูกละ10 นาทีเลย
โอ้โห ครับครับครับ
ขอโทษครับ
เขาชวนเราเขาชวนเรา
จะไปทำที่ตัดถุงปูนบ้าล่ะ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บผมจะไปพักนะครับ ช่วงนี้พักผ่อนไวครับช่วงนี้พักผ่อนไว
พักผ่อนไว้เหรอ
ใช่ครับอนามัยครับเดี๋ยวนี้
ครับผมไปกี่โมง
ครับผม อืม อาจจะอยู่แป๊บโอ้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 ย
พี่มาต้องพาหนูจกปูนก่อน20
คือตอนนี้คือ
ลูก
20ลูกถือน่าจะน้อยก่อน
ไปตึกก่อสร้างอยู่ไปตึกก่อ
แป๊บแป๊บหนึ่งในเช็คว้าตั้ง9 นาทีตึกก่อสร้างมาทางไหนนะ
สร้างไปทางนั้นน่ะไปทางอู่เรือ
อะไรนะ
อู่เรือครับ
อู่เรือครับ
อู่เรือ
หนักกว่าเดิมอีก
อู่เรือไปทางอู่เรือ
ทางไหนนะ นี่หรือเปล่าเนี่ยตึกขวานี่มันเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับตึกนี้แหละ นี่แหละ ตึกนี้เลยเนี่ยคนเต็มเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอ๊ะแต่ตึกนี้ผมไม่เคยจกเลยนะเพราะว่าทุกที่ที่ผมเล่นมันเขาห้ามจกไงก็เลยถ้าทางหนีที่ไล่อาจจะมึนหน่อยนะ
ตำรวจไม่ได้หนูมาคนเดียวยังเขายังไม่เห็นมาได้เลย ดูตรงนี้ก่อน
12 นาทีโดนหมดแล้วมั้งนี่
12 ไปอีกตึกหนึ่งก็ได้เนี่ยคนเยอะเต็มเลยตำรวจไม่มีดูตรงซ้ายดูตรงซ้าย
โอ้โห เรามาดูตึกนู้นเรามาดูตึกนู้น
ครับ เราบอกแล้วว่าคนเยอะ รอตรงนี้ป่ะล่ะ
อืมถ้ารอนี่เขาจะไม่มาไล่เราเหรอครับ
ไม่ได้ครับ
อุ๊ย ทำไมรีบลงจังอะ เจ็บไหมนะ
ไม่เจอ เขาก็มาไล่คันอื่นเขาไม่สนใจ
อ่าเขาไม่สนใจ
ยืนไป10 นาทีเขายังไม่ได้เลย
แต่รถตำรวจนี่น่าจะแรงนะครับที่เนี้ย
ไม่เท่าไรหรอก
ไม่เท่าไหร่นี่อ่ะเสียงวออกมาละ
แต่หัวเขามาได้คนอื่นไม่ได้ไล่เราหนู
แน่ใจ พื้นที่สุ่มเสี่ยง15 นาทีนะถ้าโดนนี่ตมนะ
ใครบอกว่าโดน15 ก็ถ้าสมมติว่าเขามาเจอเราก็ขับหนีก็ได้หนู
อือฮึ เอ้ยอันมันหลบหนีไป15 นาทีเนี่ย
หนูเคยโดนจับ100 นาที
ไปดื้อที่ไหนมาครับเนี่ยตั้ง100 นาที
ก็ขับรถหนีออกไปนอกเมืองไม่รู้
อ่า
ก็เลยปรับหนูคูณ5
เรา
เท่า
เอาสักคูณ10ไหมลงน้ำไหมว่ายน้ำเก่งเปล่า อ้าวไม่สนใจลงน้ำเหรอ
ไม่สนใจลงน้ำสนใจอย่างอื่นมากกว่าครับตอนนี้
เอ้า อุ้ย แล้วสนใจลงใจไหมล่ะครับ
ลงได้เหรอ
จะมาลงดูไหมล่ะครับ
ลงใจของใครเหรอ
ลอง เพลงครับเพลงโบกี้ไลออนไปสักท่อนไปเฟย์ไป
เพลงเหรอไหนลองร้องให้ฟังหน่อยดิ
เฟย์ลองร้องดู
หนูร้องไม่เป็น
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจอันนั้นอะ
พี่ตาดิวเคยบอกว่าพี่หมัดจะให้พี่หมัดร้องเพลงตอนนู้นน่ะ
ร้องเพลงอะนะ
แล้วก็ไม่ได้ร้อง
อือฮึ
มาเดี๋ยวหนูจะดีดกีตาร์ให้เอาเปล่า
ร้องอาจจะร้องได้ไม่จบนะครับร้องได้เป็นท่อนพร้อมยัง
ขอเชิญคุณหมัดขึ้นมาร้องเพลงได้เลยค่ะ
<laughs> เอ้ยแต่มันแล้วแต่ฮุกนะมันแล้วแต่ฮุกนะ เพราะว่าตอนนี้คือง่วงจนแบบตาปิดไปข้างหนึ่งแล้วนะ
ร้องเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน ลืมไม่อีกกี่หน นะคนใจ ร้าย ปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้ เธอ
ว้าวพี่เป็นนักร้องหนูทำไมร้องเพลงเพราะจัง
แอบคอ อ๋อไม่ได้เป็นนักร้องครับ
ทำไมร้องเพราะจังเลย
ร้องเล่นบ่อยๆครับร้องเล่นบ่อย
เจ็บไปทั้งหัวใจเหรอพี่อกหักเหรอ
ๆเพลงครับเพลงไม่ได้อกหักครับ
แล้วทำไมพี่ยังทนอีกเหรอ
เอ้าเขาบอกว่าเริ่มใหม่ตีเริ่มใหม่กี่หนก็เจอแต่คนใจร้ายดิ
แล้วพี่ยังไม่เจอคนใจดีเหรอ
ยังไม่เจอเลยครับ
ก็หนูนี่ไงเยอะอยู่ไงหนูใจดีที่สุดแล้วเนี่ย
เอ้ย อันนี้คือใจดีที่สุดแล้ว
ค่ะ ใครเจอหนูนะถือว่าเป็นคนโชคดี
อุ้ยแปลว่าผมโชคดีสินะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
แปลว่าวันนี้นี่จะเป็นกู๊ดเดย์นะครับแต่ถ้าติดคุกเนี่ยอันนี้น่าจะแบดเดย์ละ
กูดดี ไม่ตีนนะ
<laughs> ไม่ติด
พี่เป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่มาร้องเพลงให้หนูฟังตรงกองปูน
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวเปลี่ยนบรรยากาศไหมครับแก้เบื่อหึ
ร้องเพลงตรงกองปูนเขาจะแย่งกองแล้ว
ทำแบบนี้ได้เลยเหรอ อ้าว ชิวๆเออจริงจริง
หนูยืนจ้องก่อน
ขอครับขอครับตอนนี้ขอเลยครับขอครับกอได้ขอครับกอได้ขอครับ
กางเขนทำไมครับ กางเขนทำไมครับ
ตั้งเขียนบอกว่าพี่เขายืนจองปู
แอนนังกันครับ
ขอครับกอได้ขอครับ
ไม่ใคร
ไม่ผมให้ผมคนดีผมให้ผมให้ผมให้ผมไม่พูดมาก
อ๋อโอเคครับแบ่งปันไงครับแบ่งปันไงครับ
แบ่งปันนะครับผมขอ3กอง
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
มันหนีไปอะไรอยู่แต่เขาร้องเพลงเพราะมากเลย
นี่นี่นี่กองต่อไปกองต่อไปกองนี้
จะทันบ้าว่าพี่หมันน่าจะมีที่จบ หนูจองแล้ว
ขอบ้างได้ไหมครับผมโดนแย่งไป
ไม่ได้
ผมเพิ่งมาเองเพิ่งมาเองเพิ่งมาเองครับเพิ่งมาเองครับเพิ่งมาเองครับไปช่วยกันหน่อย
เยอะแล้ว
อย่าจบ
ครับพี่ช่วยกันหน่อยครับช่วงนี้ปงเพียงครับปูนแพงปูนแพงช่วงเนี้ย
โอ้โห
ช่วงนี้ปูนมันแพงจริงครับช่วงนี้ปูนมันแพงจริง
ใจ ใจใจร้ายเกินไปแล้ว
พี่ชาไปตรงนู้นไปชั้นสองชั้นสอง
อืมแบ่งปันครับแบ่งปันครับนี่กองนู้นเลย นี่ชั้นสองนี่เพิ่งรีเสร็จเลยนะชั้นสอง
ชั้น
ใจ
อะจริง
สอง
ใจร้ายใจร้ายพิเศษเกินไปแล้วนะ
พี่เสือไปชั้นสอง
ข้างบนเขาตะโกนมาบอกว่าเหลืออยู่สามก้อนเนี่ยจะรีเสร็จแล้วขึ้นไปดูเลยครับ
ชั้นสองของดีพี่เสกไปเลย
ผมไม่จกแล้วผมน้อยใจ
โอ้
ผมไปทำงานข่าวก็ได้
โอ้ไปดีมาดีนะพี่ชายโอ้
ไม่ยื้อไม่ยื้อเลยคือไม่ยื้อกันเลย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะกองวิ่งกบกันแล้วเร็ว นี่เวลาใครมาแบบจะมาแย่งปูนในกลางแขนรอไปเลยโอเคปะ
แล้วถ้าเขาไม่คุยดีกับเราอ่ะ
บอกจองบอกจอง หึ เอ้าไม้ ก็มีก็ตีดิครับ
เฮ้ยเขาเปิดจริงๆแต่เรายังไม่ได้ถึงเสียบ10ลูกเลยนะ
ไปเก็บ
เนี่ยตำรวจมันไม่ได้ที่นี่
โหแต่รถวิ่งกันพลาดเลยป่ะแถวเนี้ย
พี่พาแก๊งมาสร้างที่นี่
หึ
เล่นง่ายกว่าตั้งเยอะ
ที่นู่นยังไม่ยิ่งใหญ่เลยจะรีบมานี่ไปไหนอะเราก็ต้อง step by step หรือเปล่า
ที่นั่นที่มีของหมดหรือยังตำรวจนี่
อืม มีตีกันเหรอ
ลงได้ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ของกำลัง
เธอขึ้นมาปลอดภัยเอง
คนตำรวจเก็บของแป๊บนึง หนูลืมรถน่ะ ว้าว ขอโท
<laughs> ลืมรถ
ษลืมรถลืมแค่รถแต่หนูไม่ได้ลืมพี่
ลืมจริงหรือเปล่าวันเนี้ย
ไม่ลืม
ใช่หรือเปล่า
ไม่เคยลืมเลยนึกถึงตลอด
คิดถึงตลอดเลยครับ
นึกถึงคะ
อ๋อนึกถึงแต่ไม่คิดถึงว่า
มันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ คิดแต่ไม่ถึงไง จะมีกองปูนอยู่แถวๆนี้อยู่ผมจำไม่ได้ละผมไม่ค่อยได้จกปูนครับ
ไปตึกเดิมก็ได้นะไปชั้นอื่นน่ะ
เอ๊ะมันจะมีไอ้น่าจะรีเสร็จแล้วมั้งไอ้ตึกปืนอะหาถือปืนแบกปูนแบบบอกแบบ
ทหารถือปืนโบกปืนไปดึกตึก
บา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 
ไหนพี่ลองพูด
ทหารถือทหารถือปืนโบกแบบลิ้นมันพันเลยครับจะบอกอยู่ว่าง่วงๆช่วงนี้
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก พูดได้
ทหารถือปืนแบกปืนไปโบกแท็กซี่กลับบ้านดีกว่าจริง
ตึกครับ
ไม่เขาให้พักทหารไงแบบว่าเออพักกลับบ้านอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะงง
งงอ่ะ ว้าวมีคนยืนรอ ไปกันเถอะ ไปบีบแต่ทำไมเดี๋ยวเขาก็มาตีหนูหรอก
<laughs> เอาโทษ โทษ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 
แถวนี้มันเถื่อนนะพี่ไม่รู้หรอ
ใช่เหรอแถวนี้เพื่อนเหรอ่
ใช
เฮ้ยอย่างว่านะซามูนะ
ซามูมันแปลว่าอะไร
ซามูไงมันย่อมาจากซามูไรครับ
ซามูเอลไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซามูเอลนั่นมัน
มันย่อมาจากหมู่เผ่าซามูเอล
โอ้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 กระโดดหรือเปล่ารถกระโดดหรือเปล่า
ไม่กระโดด
ไม่กระโดดใช่ไหม
ไปตึกก่อสร้างที่เดิมดีกว่า
ไปมันละ ที่เดิมแล้วก็ไปร้องเพลงบนกองปูนต่อนะ
มีเพลงถัดไปเหรอ
ไม่มีครับแค่พูดเฉยๆ <laughs> เอ้ยแต่ตรงนี้ก็จบได้นะเขา
ลองนี่ตอนนี้รถพิเศษจำได้ ร้อยเท่าไหร่อ่ะอยากไปดู
9 นาที
พี่แซมเดมมันเป็นครูดาวแบบนี้ไหม
อืมเป็นอีกแบบครับเป็นวินาทีครับแต่มันก็ หลักพันวิอะไรเงี้ย
พูดเร็วมาก
6 นาทีรอไหม
6 นาทีรอ
จะรอไหมน่าจะนานอยู่นะ
ได้ทั้งชีวิตอ่ะ
ตอนนี้ห้าเพราะว่าแถวนี้น่าจะได้แล้วเนี่ยใกล้จะคูลดาวน์ได้แล้วเนี่ย
รอแถวนี้ก็ได้เนี่ยเขาก็ยืนรอไม่มีใครมาจับหรอกพอดีเลยเนี่ยพี่ร้องจบเพลงหนึ่งพอดีเลย
โอ้โห เอาให้จบเพลงเลย
ลงมาครับคุณนักร้องหมัด
คุณนักร้องด้วย
คิวต่อไปถึงตาคุณแล้วลองให้ฟังหน่อยเถอะ
ขอให้เธอและฉันอยู่เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ ให้ฉัน และเธอ ตีดีดิดตีดีดิดไงถึงเวลา
โอ้โห
แล้วปกตินี่ชอบฟังเพลงเศร้าหรือว่าเพลงอะไรครับ
ชอบฟังเพลง
ฟังได้ทุกแนว หรือว่าชอบฟังเพลงเก่า
ชอบฟังเพลงที่พี่ร้อง
ชอบฟังเพลงที่ผมร้อง
ครับ
หมอลำไหมพอฟังได้ไหม
ไม่หนูไม่ชอบฟังเพลงหมอลำไม่หนูไม่ชอ
อ้าว <laughs>
บ
โอเค are you ready?
ว้าววายเอเหรอ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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 .
ถ้าพี่มีที่ตัดปูนไม่เจอได้เลยนะเนี่ยเสียดาย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมาต้องจองจองจองกางแขน นี่เรายืนอย่างเงี้ยยืนกันสองคนเนี่ยยืน อีโมทีครับอีโมที
พี่ตาหลิวเหรอ ลงมาจกนะพี่หมัดไม่มีที่ตัดปูน
ครับไปกองจองเลยครับจองแล้วครับจองแล้วครับ
พี่ตาหลิวลงมาจก
ไอ้เฟย์
ฮะ
ไอ้ไข่มันบอกมันอยากเป็นดีเจอ่ะ
อยากเป็นดีเจ
ดีเจยังไง
ไอ้ไข่ดัดดี้ไอ้ไข่
ภาพนี้กูเคยมีมาก่อนนะมึงนะ
ไข่เร็ว
ดีเจ
ไม่ไอ้หมัด
เจ ริว
ไอเพลงที่กูเอาไปอุ้มเอ๋อกับมึงไงหมัด
ไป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 สาว
อ๋อ
เหรอพี่ไข่ก็อยู่สุขาจันทร์เหรอ
จัดจัดจัด ไอ้ไข่เร็ว
เขาเรียกว่าตัวสำรองครับ
อุ๊ย ก็รู้ดีว่าอายมีค่าแค่ผัวสำรอง
เออพี่
เฮ้ยจะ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 
ก็หลุด
จะฮะฮะ
อะไรนะตำรวจมาก็เกมหมดแล้วแค่นั้นแหละ
เน่าเน่าเน่าตำรวจไม่มาเหรอ
เดาเดาเดา
ถ้าตำรวจมาก็จะเชิญตำรวจโว้
สีชมพู
ไอเกียวท่าบุฟเฟ่ต์ป่ะเกียว
ก็เด้าดีแต่ว่าน่ะ สุดยอดเลย
ยาฮ
เฮ้เฮ้เฮ้
ู
มา กูเป็นวัยรุ่น
เอาละ
ดูเอวกูมึงดูเอวกูนะ
กรีซทำไมอ่ะ
แล้วก็
นับเลย
อยากเล
หนึ่งสองสาม
อาการเป็นจังอยาก
เฮ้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 
เอวเพลง
เฮ้เฮ้เฮ้
ว้า
มันเหมือนเราโดนอะไรสักอย่างเลย
ชะชะชะ
งานไม่ต้องทำแล้ว
ชะ งานไม่ทำลำอย่างเดียวอย่างนี้
บอกเข้าใจคือกัน จากว่าแอวคอยเป็น หรือว่าเป็นน้ำสิ้น
ชะ
ย้อนไว้ตาม
ชะ
แต่พี่ก็
เฟย์ร้องเลยเฟย์
เราไม่ได้
ลันปัดลันปัดเฮ้แล้วลันลันลันปัดลันปัดเฮ้เฮ้เฮ้ชะ
เหมือนจะบอกว่าพี่หมาร้องเพลงโคตรเพอเลยพี่ตาหลิว
ชะ
ใช่พี่เคยฟัง
วอร์มอยู่ชะชะ13 13ถ้า13ถ้า13หรือนับหรือนับ13
โอเคหนึ่งสองสาม
ยา
เฮ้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 เป็นไง
ยา
เฮ้ยจะแดนเซอร์
ไม่พร้อมเลย
เฮ้เฮ้
กูเร็วกว่าคนอื่นเขา
เอ้ยนี่เห็นพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อมเห็นพร้อม
นี่เห็นพร้อมนะ นี่เห็นพร้อมเออเนี่ยอย่างโอ้โหอย่างผิวอย่างผิว
ใช่หรอ
แต่หนูไม่พร้อม
ไอ้นี้เฟย์ก็ต้องนับแล้วถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่หนูพร้อมเรื่องอื่น
อุ้ย พร้อมเรื่องไหนนะครับนี่
มาคะ
ไปกันต่อเลยแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย